สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ้ก พรรณิภานะคะทุกคนวันนี้กะแต่งตัวเป็น ทึบเด็บเน แต่งตัวเป็นสาวผู้ไทยนะคะ มาอยู่ที่ แถวผาชนะใดนะคะ มาถ่าย MV เพลงใหม่นะคะ ของ CJDK แล้วก็ ของน้องติ๊กเอง แล้วก็ featuring กับ ยุทธสารวันนะคะ อยู่แต่ประเทศลาวนะคะ บรรยากาศแบบดีนะคะ ลุกมาแต่งตัวตั้งแต่ตี 5นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงกว่าเกือบ7 โมงนะคะ เป็นสถานที่ที่แรกที่พระอาทิตย์ขึ้นก่อนหมู่เลย เออ นี่ไง เห็นปะ <laughs> ก็ตอนนี้ก็แดดฮ้อนแล้วเด้อแดด แต่ว่ามีทันได้ฮ้อนดอกมัน ยังลมอยู่นะคะ ยังอากาศก็ยังอากาศดีนะคะถือว่าอากาศดี อันนั้นก็จะเป็นสังสรรค์เมื่อคืนนะคะ แต่ว่าติ๊กก็ได้เข้ามานอนตั้งแต่6 ทุ่มนะคะเข้ามานอนตั้งแต่6 ทุ่มแล้วก็ นอนไม่ค่อยหลับดอกเพราะว่าเขาเสียงดัง <laughs> นี่ค่ะติ๊กก็มานอนอยู่ตรงเต็นท์นะที่แรกนอนอยู่ในห้องเนี่ยแต่ว่า ต้องการบรรยากาศนะคะ ก็เลยมานอนอยู่เต็นท์เอาเต็นท์มากางกับน้องนุ้นสองคนนะคะ นี่ก็ เป็นเกาะกลางน้ำเนาะ ไอ้ซุ่ม ของไอ้จอนนี้ก็ได้ไปถ่ายแล้วนะคะ ฉากแรกเนาะ นี่ก็สงสัยกำลังละไปถ่ายอยู่สะพานเป็นฉากของไอ้ พะเลอเกาะไอ้เชนนะคะ แล้วก็ ติ๊กก็จะได้มาท้าทายอยู่เทิงเฮินนี่แหละมั้งเนาะ เสื้อผ้าหน้าผมเดี๋ยวติ๊กแต่งเองหมดนะคะก็อาจจะมีงามเพราะว่าแต่งหน้ามีเก่ง ตรงพูดก็จะเป็นพระลานหินนะคะ พูดหน้าคือเหงื่อแท้ มีกับผ้าขวัญด้วยบ๊ายบายกล้องหน่อย เก่งมากน้อง อาบน้ำตั้งแต่เช้า <laughs> คือหนาวมาก ตรงนี้นะคะ
หนูไม่เห็นจะหนาวเลยพออาบน้ำเสร็จ
นี่ได้เดินทางมาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวฝากเพลงใหม่ในเด้อค่ะ เป็นกำลังใจเฮอในเด้อเพลงใหม่กำลังจะปล่อยวันที่18เดือนนี้อะไรอะเดือนพฤศจิใช่ปะเดือน18พฤศจินี้นะคะ หลังเลขอ้อเด้อ ขออภัยนะคะ เพราะว่าอาจจะไม่ได้เว้าภาษาลาว อาจจะไม่ได้เว้าภาษาอีสานนะคะ เพราะว่าเรามาในชุดผู้ไทยเราก็ต้องเว้าผู้ไทยเนาะ ก็ ฝากให้เด้อค่ะ เพลงนี้ก็ตั้งเจอซุมเอ็ดนะคะซุมเอ็ดมาได้สักพักหนึ่งแล้ว แต่ยังมีทันว่าเป็นเพลงพะเลยก็ไม่ได้ว่าเป็นเพลง เป็นเพลงเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะ สิมีเพลงที่สิปล่อยอีเซอร์ไพรส์นะคะ ก็ ต้อง เป็นหลังนู่นแหละ หลังปีหน้านะคะแต่สิฮอดนี่ละ คือโอนเนี่ยคันเสื้อชุดนั้นนี่โลด เดี๋ยวจะให้เบิ่งไอ้บรรยากาศภายในห้องนะคะก็ สวยมาก นี่น้องนอนอยู่นะคะ เป็นทรงเป็นเฮือนแบบทรงกระต๊อบตะเกานะคะ นี่ ยื้อพาพ่อพาแม่มาแต่เนาะแต่ว่าพ่อป่วยละพ่อมีสามารถที่จะเดินทางมาแบบนี้เพราะว่าพ่อต้องฟอกไตตลอด นี่นะคะ ก็พาเดียวขึ้นมาแต่น้ำละ เดี๋ยวก็เราไปท่ายนะคะโหลอีโหลหนึ่งไม่รู้ว่าสะพานอยู่ซิเลอร์ต้องท่าให้เขามาก่อน
อุ้ยตื่นแต่เช้าเลยอาบน้ำยังคะ
อาบแล้ว
เก่งจังเลย
นี่พี่จอนนี่มาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวละไปถ่าย ละเด้อ <laughs> ฝาก MV เพลงใหม่นะคะ เพลงของติ๊กเองนะคะ มีไหมมีประมาณว่า featuring กับพี่ CJDK นะทุกคนฝากด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ ในเด้อ ขอบเจอที่ติดตามติ๊กนะคะ คน 18,000 นะคะ ตอนนี้ Subscribe แล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกคน แม่นบอกว่า 18,000 แล้วบ่ <laughs> หรือว่า 11,000 อุ้ยคืออ้วนแท้ไม่ได้อ้วนอยู่ตัวจริงไม่ได้อ้วนปานนั้นเด้ บ๊ายบายนะทุกคน เอ้าคืออ้วนเด้เนาะ มีอ้วนด้วยเนาะ
ไปเอาฟืนมาจูตรงเตามีไงน้อยน้อยน้อยนึงไงนะ
ได้ครับได้
เป็นไงคะเพลงใหม่ คืออ้วนใช่ปะ
นี่ว่าสุดผู้ไทย นี่ว่าสุดผู้ไทย นี่ว่าสุดผู้ไทย
นี่โอ้สวยเลยสวยเลยนี่บรรยากาศนี่
เป็นไงเพลงใหม่
ฮะ
เป็นไงเพลงใหม่
นี่นี่นี่
โอ้ก็ดีอยู่ครับ
นี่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 วิวนี่เลยสวย
ก็ดีอยู่
ใช่
เลยนี่สวยแห้งเลยนี่
ดีมากเลย
ดีใช่ไหมกะ
เอาพัดลมออกเอาพัดลมออกเอาตั้งมาตัวนึง
หนู ไปบนไว้ว่าคันมันเพลงนี้มันฮอด10 ล้านแล้วหนูก็สิแล่นอ้อมลานพญานาค10
เออ
รอบ
โอ้10 รอบคือบ่จักร้อยรอบ
โดยที่ ขี่หลังอ้ายกับไอ้แทน
แม่งบาดนี้ขี่หลังพร้อม
อีหลี แม่น
แล่นจั่งใดขี่แล่นขี่หลัง
เอ้าหนูก็คือขี่หลังอ้ายแล้วก็อ้ายเป็นคนแล่นไง
โอ้โห
ขี่หลังไอ้แทนจั่งซี้
เบิดคำสิเว้า
มาที่ขึ้นมาเนาะน้อง
โอเคค่ะ เดี๋ยว เข้าฉากแล้วนะทุกคน
มาแทนหน้ากล้องมา
บังแล้วต้องขยับอาจจะเพราะว่ามันติดขั้นตัวนี้จังว่าบอกให้ติดขยับไปใช่ไหม
ติดไฟ
เอาถ้าเอาฟิลไม่ต้องซีแคนไม่เอารถเอาให้ลูกพี่แล้วไป เอาฟิล
ปิดบ่ไฟโปะมันจังอันนี้
ปิดไฟตัวนั้น
ไฟโปะปิดบ่ครับมันจะมีปิด
ไฟโป
บ่เห็นครับบ่เห็นบ่เห็นหลอดไฟครับ
บ่เห็นบ่เนาะโอเค
ติ๊กเลื่อนซ้ายอีกนิดนึงเลยวะ
มันสุดแล้วค่ะ
ลองอีกนิดนึงเลยวะ เออ
ความบึบลงมีผัด
บ่ความเอาแค่บ่
อีกนิดนึงได้ปะอีกนิดนึง
เบิดแล้วค่ะ <laughs> พอได้แล้ว
พอมัวเป็นควันพอมันเป็นไฟ
นี่ละเออนี่นะ
เอาควนบ่ เอาควนเนาะเอาเขาไปได้บ่
เอาไอ้ไม้ดิบ
โอ้ยสวยงามหลายมากหลาย
เขาไปได้บ่เนี่ย
ได้เลยค่ะยัง
เอาไม้ดิบใส่บ่
ครับ ไปลูกพี่เขา
เอาแบบอัน
อันนั้นเดี๋ยววะ
เจ้า
เดี๋ยว
แจ๋วแจ๋วเอา
มันก็เป็นไฟคือเก่า
ให้หนูยืนมุมไหนอะ
เพื่อนมาแล้วเอากับกัปตันมาแล้วลูก กัปตันมาแล้ว
ให้หนูยืนมุมไหนอะคะ พี่โจ กำลังถ่ายอยู่
ระวังนะลูกพาขวัญ
ตอนนี้เราก็ถ่ายแล้วนะคะ ถ่ายซิงแล้ว แล้วก็เหลือของไอ้แทนกับของไอซีด อ๋อท่านได้แล้วบ่โอเค
ไม่ต้องไม่เอาละแทนไม่เอาละ
อ้าวแล้วเหรอ
แก้วตาเคยบอกไว้ว่าเจ้าสิอยู่กับอ้ายดนๆและบ่มีมื้อสิไปไส
แดดฮ้อนค่ะ หามุมถ่ายรูปก่อน
ไม่ติดไม่เห็นไม่เห็น
เล่าหน่อยเป็นยังไงบ้างวันนี้
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ดูตา
ได้นอนยัง
หืม
อุ้ยเมื่อกี้นี่คนบักดังนึง
<laughs>
เอาเหรอ
ไม่ได้นอน
เอาเหรอ
สะดุ้งตื่นเขาคุยกัน
เอาไม่อายคนเดียวเมื่อคืนนี้
บัวเนาะ
รู้แต่ว่าอุ้ยบักฮานี่คนดังแน่นะวังสิแสดงว่าไม่อายติ
เราเบิ่งทิศเสียงกันที่ไหน
ขอโทษสัน
บ่ได้นอนเลยเมื่อคืนครับ สะเดือดตื่นผมฟังอาจารย์ยอดประมาณเกือบ
เออหนูได้ยินเสียงอาจารย์ยอดอยู่ แล้วก็เถียงไอ้นี่ผู้ใดฟังอาจารย์ยอดวันเรื่องหนูก็เปิดเดี๋ยวโกนแล้วข้างนอกมันก็เสียงดังหนนะบ่เป็นอันนอนเลยเมื่อคืนนี้เมื่อเช้านี้
รับแล้วก็สะดุ้ง
ใช่ค่ะแล้วก็สะดุ้งแบบนอนไม่ได้เลยนะคะก็นึกว่าไอ้แทนโกนมันคือรับเลือกแท้ว่ะบักอันนี้ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ถ่ายงานแล้วแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนฝากติดตามผลงานดูด้วยนะ บ๊ายบาย